บูกาโยซาก้าครับฟอร์มโคตรเทพครับซัดแฮตทริกแรกในชีวิต พร้อมชมเพื่อนเทรนต์ครับโคตรมิดฟิลด์เรื่องนี้จะเป็นอย่างไรไปดูเลยครับ ย้อนกลับไปในเกมยูโรเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมานะครับเป็นยูโรรอบคัดเลือกแล้วก็เป็นเกมนัดที่ 4 ของทีมชาติอังกฤษนะครับโดยเมื่อคืนนี้นะครับส่งตัวจริงลงเล่นกันเพียบเลยนะครับนำทัพโดยบูกาโยซาก้าครับแฮร์รี่เคนมาคัสแรดฟอร์ดเป็น 3 ประสานในเกมรุกครับแดนกลางมีเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนครับดีแคลนไรท์จอร์แดนเฮนเดอร์สันเกมรับนำทัพโดยแฮร์รี่แม็กควายครับแล้วก็ทางจอห์นสโตนนะครับก็ถือว่าเกมนี้เป็นอีกหนึ่งเกมที่อังกฤษเล่นกันได้อย่างยอดเยี่ยมครับ และเกมนี้ก็เป็นไปตามที่คาดไว้นะครับทีมชาติอังกฤษก็เหนือกว่าครับเอาชนะทีมชาติมาซิโดเนียไป 7-0ครับในเกมนี้ครับนักเตะอย่างบูกาโยซาก้าครับสามารถซัดแฮตทริกแรกได้ในชีวิตการค้าแข้งนะครับโดยยิงได้ในนาทีที่ 38 47 และก็ 51 ครับที่เหลือนะครับแฮร์รี่เคนยิงไป 2 ลูกครับนาทีที่ 29 และนาทีที่ 73 มาคัสแรดฟอร์ดยิงอีก 1 ครับนาที 45 และคาวินฟิลิปครับยิงได้นาทีที่ 64 จบเกมอังกฤษชนะโคตรสวยเลยครับ 7-0ครับ ซึ่งแน่นอนแหละครับหลังจากจบเกมนี้นะครับไม่มีใครโดดเด่นไปกว่าทางบูกาโยซาก้าอีกแล้วนะครับยิงแฮตทริกได้นะครับรวมไปถึงการกระชากลากเลื้อยการสร้างสรรค์โอกาสในการทำเกมรุกให้กับเพื่อนๆการจบสกอร์ทุกอย่างเป็นวันที่ perfect มากๆสำหรับทางบูกาโยซาก้านะครับและเหมาะสมแล้วนะครับที่เกมนี้เขาจะคว้ารางวัล Man of the Match ไปอีกหนึ่งเกมครับ และนี่เลยครับก็คือสถิติของบูกาโยซาก้านะครับ28 นัดในนามทีมชาติได้ Man of the Match ไปถึง 10 เกมด้วยกันครับโคตรโหด และการซัดแฮตทริกได้ในเกมนี้นะครับส่งผลให้นักเตะอย่างบูกาโยซาก้าครับกลายเป็นนักเตะที่อายุน้อยที่สุดนะครับนับตั้งแต่ปี 2008 ที่สามารถซัดแฮตทริกได้ให้กับทีมชาติอังกฤษครับโดยคนสุดท้ายครับที่สามารถทำได้ย้อนกลับไปโน่นเลยครับปี 2008 ทีโอวอลคอตครับยิงได้ในเกมเจอกับโครเอเชียครับและหลังจากที่โชว์ความสุดยอดออกมาครับสำหรับทางบูกาโยซาก้าครับอดีตนักเตะเก่าทีมชาติอังกฤษนะครับอย่างโจโคครับออกมาชมเลยครับบอกว่าในเวลานี้นะครับบูกาโยซาก้าคือผู้เล่นที่เป็นหน้าเป็นตาให้กับทีมชาติอังกฤษเลยครับโอ้โหสุดยอดมาก ส่วนเจ้าตัวครับบูกาโยซาก้าครับก็ออกมาให้สัมภาษณ์หลังจบเกมว่ามันเป็นความรู้สึกที่อธิบายด้วยคำพูดไม่ได้ผมไม่สามารถอธิบายได้เลยจริงๆผมมีความสุขมากคืนนี้เป็นค่ำคืนที่พิเศษสุดๆผมกับแรชชี่เล่นปีกมาซิโดเนียไม่สามารถรับมือกับพวกเราได้ นอกจากนี้นะครับบูกาโยซาก้ายังพูดถึงเทรนต์ว่าเขาเป็นผู้เล่นระดับท็อปตอนพักครึ่งเขาบอกกับผมว่าเขาจะจ่ายบอลให้ผมและตอนที่ผมยิงประตูได้ผมมองหาเขาเพื่อขอบคุณเขาด้วย ก็เรียกได้ว่าเกมรุกของทีมชาติอังกฤษชั่วโมงนี้จัดจ้านจริงๆครับนักเตะอย่างมาคัสแรดฟอร์ดครับแฮร์รี่เคนแล้วก็บูกาโยซาก้าลงตัวแบบสุดๆครับในเกมนี้ทั้ง3คน3ประสานเกมรุกยิงกันทุกคนครับ และจากผลงานที่สุดยอดของทีมชาติอังกฤษครับในการลงเล่นยูโรรอบคัดเลือกหนนี้4เกมที่ผ่านมาอังกฤษชนะรวดทุกนัดครับยิงประตูใส่คู่แข่งไป15ลูกครับโคตรโหดครับแล้วก็เสียประตูให้กับคู่แข่งไปเพียงแค่ลูกเดียวเท่านั้นครับโอกาสในการผ่านเข้าสู่รอบต่อไปสดใสโคตรๆครับใส่ชื่อทีมชาติอังกฤษในยูโร 2024 ได้เลยเลยครับ สนับสนุนคลิปข่าวโดย New Suzuki Ertiga Smart Hybrid แรงท้าฝนกับราคาพิเศษเพียง 699,000 บาทเท่านั้นแหละครับ ตอกย้ำ MPV สุดคุ้มค่าพร้อมขับฟรี 90 วัน หรือผ่อนเริ่มต้นเพียง 4,999 บาทเท่านั้นเองครับ มีจำนวนจำกัดนะครับ พร้อมรับข้อเสนอสุดพิเศษได้แล้ววันนี้ที่โชว์รูมซูซูกิทุกสาขาทั่วประเทศไทย สนใจรายละเอียดเพิ่มเติม www.suzuki.co.th ครับ และเพื่อนๆเลยครับที่กำลังชมคลิปนี้อยู่คิดเห็นอย่างไรกันบ้างครับกับฟอร์มเกมรุกของทีมชาติอังกฤษ และก็ฟอร์มของบูกโยซาก้าคอมเมนต์ส่งหัวใจเข้ามาพูดคุยกันหน่อยครับ ดูคลิปนี้จบแล้วครับ ตั้งเป็นรายการโปรดไว้ด้วยครับ กดไลค์กดแชร์และที่สำคัญครับอย่าลืมกดติดตามช่องโฟนตุงไว้ด้วยนะ